สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูจะมาสอนการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ มันมีวิธีการหาอยู่หลายวิธีนะ แต่ครูจะสอนอยู่วิธีเดียวคือวิธีใช้สูตร ซึ่งอยู่ในหนังสือเรียนหน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ ให้นักเรียนดูไปพร้อมเลยนะคะ การหา สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ โดยใช้สูตรเหมือนที่ครูส่งวิดีโอให้ดูก็คือ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ทั้งหมดส่วนด้วย สอง เอ นะคะ a มาจากไหนนะคะ a นะคะ ให้นักเรียนสังเกต a a จะอยู่ข้างหน้า x เสมอนะคะ b นะคะ a จะอยู่ข้างหน้า x กำลังสอง b อยู่หน้า x และ c นะคะ คือตัวนี้สัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าของแต่ละตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะคำตอบของ x กำลังสองมันมันจะมีอยู่สามแบบ นะคะ คือ พิจารณาจาก b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เหมือนในหนังสือข้อหนึ่ง ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มากกว่าศูนย์แล้วสมการจะมีคำตอบเป็นจำนวนจริงสองคำตอบ แต่ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เท่ากับศูนย์แล้ว สมการจะมีคำตอบเป็นคำตอบ เดียว สาม ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี น้อยกว่าศูนย์แล้วสมการนี้ไม่มีคำตอบนะคะ ก็คือไม่ ไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริง ทีนี้มาดูในตัวอย่างนะคะ ในตัวอย่างในหนังสือนะคะ เขาให้หาสมการ x กำลังสอง ลบ หก x ลบ สี่สิบ เท่ากับศูนย์นะคะ ให้หาคำตอบของตัวนี้นะคะ x กำลังสองลบ หก x ลบ สี่สิบ เท่ากับ ศูนย์ จากสูตรนะคะ สูตรเขาบอกว่า x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี อ่ะ square root ใส่ยาวเลยนะคะ ทั้งหมดส่วนด้วย สอง เอ เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปแทนค่าได้เราต้องทราบค่า a ค่า b และ c นะคะ เขียนออกมาเลยค่ะ a a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ b เท่ากับเท่าไหร่ และ c เท่ากับเท่าไหร่ อ้าว a a อยู่ข้างหน้า x กำลังสองก็ย้อนไปดูที่โจทย์นะคะ ตัวที่อยู่ข้างหน้า x กำลังสองไม่มีแสดงว่า a ของเราคือ หนึ่ง ให้รู้เลยตัวที่ไม่เขียนคือ หนึ่ง นะคะ ส่วนตัวที่อยู่ข้างหน้า b อ่ะโทษทีครูเขียนโจทย์ผิดเป็นบวกนะ ตัวที่อยู่ข้างหน้า b คืออะไร ตัวที่อยู่ข้างหน้า x นะคะ อยู่ข้างหน้า x คือ หก เพราะฉะนั้น b จึงมีค่าเท่ากับ หก และ c มีค่าเท่ากับลบ สี่สิบ นะคะ คือตัวที่อยู่ข้างหลังสุด ได้ a b c แล้วจากนั้นให้นักเรียนแทนค่า แทนค่าลงไปในสูตรเลยนะคะ โดยที่ x เท่ากับลบ ลบ b b ของเรามีค่าเท่ากับหกก็ใส่หกลงไปเลย บวกลบหมายถึงเป็นได้ทั้งสองคำตอบ เอามาบวกก็ได้มาลบก็ได้ใส่ไปก่อนนะคะ b กำลังสองก็คือหกยกกำลังสองลบสี่คูณ a a ของเราคือหนึ่งที่เราหามาแล้วคูณ c ก็คือลบสี่สิบนะคะ ทั้งหมดส่วนด้วยสองคูณกับ a ก็คือสองคูณกับหนึ่งอ่ะบรรทัดต่อไปนะคะ หาคำตอบตัวที่อยู่ใน square root นี้ก่อน ตัวที่อยู่ข้างนอกคงไว้ก่อนก็เป็นลบหกบวกลบ square root อ่ะหกกำลังสอง หกคูณหกเป็นสามสิบหกลบสี่คูณหนึ่งได้สี่คูณลบสี่สิบ สี่ สี่สิบหกก็เป็นลบหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ ทั้งหมดส่วนด้วยสองคูณหนึ่งก็เป็นสองอ่ะจากนั้นมันจึงได้ x เท่ากับลบหกคงไว้ก่อน บวกลบ square root ลบมาเจอลบก็กลายเป็นบวกนะคะ ลบชนลบเป็นบวกก็เป็นสามสิบหกบวกหนึ่งร้อยหกสิบซึ่งสามสิบหกบวกหนึ่งร้อยหกสิบมันได้เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกทั้งหมดส่วนด้วยสองถอด square root ออกมานะคะ อะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกก็คือสิบสี่นะคะ ได้สิบสี่ส่วนด้วยสองจากนั้นหาคำตอบ สังเกตว่าตัวนี้เป็นบวกกับลบ แสดงว่ามันบวกก็ได้ ลบก็ได้ ให้นักเรียนแยกเลย x เท่ากับลบหกบวกสิบสี่ส่วนสองกับอีกตัวหนึ่งก็คือลบหกลบสิบสี่ส่วนสองมันจะมีสองคำตอบนะคะ เป็นได้สองคำตอบ เพราะฉะนั้นได้ x คำตอบแรกคือลบหกบวกสิบสี่เครื่องหมายต่างกันนะคะ เครื่องหมายต่างกันเอามาลบกันก็เอาสิบสี่ลบหกซึ่งมีค่าเท่ากับแปดส่วนสอง สิบสี่มากกว่าจึงเป็นบวก กับอีกตัวหนึ่งลบหกลบสิบสี่นะคะ ลบหกลบสิบสี่ลบเหมือนกันเอามาบวกกันเป็นลบยี่สิบส่วนสองก็หาคำตอบออกมาเลยได้ x ตัวแรกแปดส่วนสองมีค่าเท่ากับสี่กับอีกตัวหนึ่งก็คือลบยี่สิบส่วนส่วนสองก็เป็นลบสิบแสดงว่าคำตอบข้อนี้เป็นได้สองคำตอบคือ x เป็นสี่กับลบสิบนะคะ ได้อย่างนี้นะคะอ่ะนี่คือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ